บทสวดมหาเมตตาใหญ่ป้องกันแก้ไขภัยเวร เรื่องเดิมโดยศักดิ์สิทธิ์ พันสัตว์ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับการแผ่เมตตา โดยจะกล่าวถึงการแผ่เมตตาแก่ตนเอง การแผ่เมตตาใหญ่และลำดับ การสวดมหาเมตตาใหญ่ การแผ่เมตตาสร้างคุณค่าเชิงบวก คนที่จะสร้างคุณค่าแก่ผู้อื่นได้ก็ต้องสร้างคุณค่า ให้เกิดมีในตัวเองก่อน เหมือนต้นไทรจะให้ร่มเงาแก่คน ได้ก็ต้องมีใบที่ดกหนา มีความอุดมสมบูรณ์มากพอที่จะเป็นที่พึ่งแก่สิ่งอื่นได้ คนที่จะแผ่เมตตาให้แก่คนอื่นได้ก็ต้องแผ่เมตตา แก่ตนเองเพื่อสร้างความสุขแก่ตนเองก่อน จึงค่อยแผ่เมตตาแก่ผู้อื่นต่อไป เหมือนใช้สินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อ บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชชาโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ บทสวดมหาเมตตาใหญ่นี้เดิมทีเป็นบทพระธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่หมู่ภิกษุ มีปรากฏในพระไตรปิฎกบาลีเล่มที่ 31 ชื่อเมตตา กถา ว่าด้วยอานิสงส์และคำกล่าวแผ่เมตตา ที่ยาวที่สุดกว่าคำกล่าวแผ่เมตตาอื่นๆ พระธรรมสิงห์บุราจารย์หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโมได้พูดถึงคาถานี้ว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดที่เทวดา แนะนำให้แม่ชี ก้อนทองเนนสวด ผู้ใดสามารถสวดได้จะมีอานุภาพ แก้ไขเวรกรรมให้กับตัวเองได้ ก่อนสวดบทนี้ให้กำหนดจิตไว้ที่หน้าผาก เมื่อจิตสงบดีแล้วจึงเริ่มสวด ขณะสวดให้ตั้งสติจดจ่ออยู่กับบทสวด พยายามสวดไปตามท่วงทำนอง ไม่ควรใจร้อนเร่งให้จบเร็วๆ อานิสงส์ของการสวดมหาเมตตาใหญ่ พระพุทธเจ้าได้กล่าวถึงผลดี ที่จะได้รับจากการสวดบทมหาเมตตาใหญ่ไว้ 11 ประการคือ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดารักษา ปลอดพยันตราย จิตสงบ ผิวพรรณดี ไม่หลงตาย เกิดในพรหมโลก